thank you ติรเจ้าทุกคนลยก็อยู่ที่มองนะทุกคนก็ร้านเป็นเจจิวใหม่โบราที่รีกับโจโจบานาฟีที่เปขนมบานาฟี่บานาฟีที่ดังแลวก็แต่ร้านใหม่ที่เ็นา